5 สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะครับ พี่เก่งพี่จอยมีเคล็ดลับมาบอกนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของเราต้องรู้ก่อนว่า สินค้าที่เราจะขายเนี่ยเป็นสินค้าอะไรนะครับ พี่เก่งแนะนำแบบนี้นะครับก็คือ แนะนำ ขายสินค้าที่เรามีข้อมูลและเรามีความชอบมีความถนัดก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดขายดิบขายดีแล้ว เราอยากจะไปลองขายสินค้าตัวอื่นนะครับ เราจะมีทักษะการขายจากตัวแรกแล้ว เราทำให้ตัวที่ 2 ตัวที่3เนี่ยมันจะขายได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าเริ่มขายสินค้าที่เราไม่มีข้อมูล หรือเราไม่รู้จักมันจริงๆนะครับ ข้อ2นะครับแหล่งซื้อสินค้าที่เราจะเอามาขายเนี่ยมันอยู่ที่ไหนต้นทุนมัน อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ไหม แล้วเอามาตั้งราคาขายแล้วทำให้เราได้กำไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็คำนวณไปด้วยถึงเกี่ยวกับเรื่องของระยะทาง การเดินทางมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ในแต่ละครั้ง และเราจะต้องซื้อ ในแต่ละครั้งปริมาณเท่าไหร่ เพื่อลดต้นทุนของเราด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ชื่อร้านนะครับ ตั้งชื่อร้านให้สอดคล้องกับตัวสินค้านะครับ เพราะว่าชื่อร้านเนี่ยมันก็มีความสำคัญตรงที่เวลาคนเลื่อนผ่านมาปุ๊บ เห็นชื่อร้านเอ้า ถ้ามัน ไม่ตรงจุดประสงค์หรือว่า ชื่อมันไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมีโอกาสที่ลูกค้าจะเลื่อนนิ้วผ่านไป แบบง่ายๆ โดยที่เสียโอกาสไปเลยนะครับ ข้อ 4 นะครับ ช่องทางการขายที่เราจะไปขายเราจะไปขายในสื่อโซเชียลแบบไหนนะครับ Facebook TikTok Instagram Line YouTube Twitter นะครับ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่พี่เก่ง พูดมานี่ก็ 6 แล้วนะครับ จริงๆมีมากกว่านั้นด้วยนะ ซึ่งก็ เราก็ลองดูว่าเราไปสามารถที่จะ ไปขายในแอปอะไรแล้วเรา ใช้งานมันได้ถนัดที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยกับลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ไม่ถนัดการตอบลูกค้าที่ช้าเนี่ย มันจะทำให้เราเสียโอกาสในการขายไปด้วย ข้อ 5 นะครับ ช่องทางการชำระเงินนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้มีทุกช่องทางที่ การจ่ายเงินสามารถทำได้นะครับ เช่น การจ่ายเงินผ่านธนาคาร การจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์ นะครับ แล้วก็การเก็บเงินปลายทาง การเก็บเงินปลายทางเนี่ย เดี๋ยวนี้บริษัทขนส่งเนี่ย ก็จะมีบางที่ที่เราจะต้องไปสมัครก่อนนะครับ แล้ว ทำเป็น เก็บเงินปลายทางกับเขาเนี่ย แล้วเขาก็จะ เก็บเลขที่บัญชีของเราไป เมื่อลูกค้ารับของแล้วอีกกี่วันเราถึงจะได้เงินนะครับ ตรงนี้ก็ ดูเงื่อนไขข้อแม้ตรงนี้ด้วยว่ามันจะทำให้เราเนี่ย มีปัญหาในการหมุนเงินต้นทุนหรือเปล่านะครับ นะนี่ก็คือ 5 เคล็ดลับที่แม่ค้ามือใหม่ต้องรู้เกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับ ถ้าใครชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องคุยกับพี่เก่งพี่จอยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ